คุณไสยมนต์ดำหรือไสยศาสตร์ลมเพลมพัดในวันพระวันโกน ใครที่หวาดระแวงและกลัวในสิ่งเหล่านี้ คุณต้องมีสิ่งนี้ไปครอบครองค่ะ หินนิลดำ อัญมณีแห่งการปกป้องและคุ้มครองกันไสยศาสตร์มนต์ดำ และยังเป็นอัญมณีที่เสริมเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภ อำนาจ ช่วยเสริมบารมีให้กับผู้สวมใส่ ทั้งยังช่วยป้องกันคุณไสยมนต์ดำ ลมเพลมพัดในวันพระวันโกนอีกด้วย หรือแม่ท้องคนไหนที่ไม่ชอบใส่เข็มกลัด มันดูแบบ มันดูยังไงไม่รู้ ส่วนตัวนินนะ ถ้าเกิดตั้งครรภ์หรือว่าท้องก็จะไม่ใส่เข็มกลัดเหมือนกัน แต่ความเชื่อโบราณใช่ไหมคะ การที่ใส่เข็มกลัดเนี่ย มันจะช่วยป้องกัน เอ่อ เกี่ยวกับเรื่องภูตผีปีศาจหรือสิ่งที่ไม่ดีที่จะเข้ามาทำอะไรเกี่ยวกับลูกน้อยของเรา นินเปลี่ยนให้มาใช้เป็นหินนิลดำแทน ก็มีความสามารถที่จะช่วยป้องกันสิ่งเหล่านั้นได้ดีเหมือนกัน แถมยังสวยด้วยนะคะทุกคน และนี่ของแบรนด์นี้นินจะซื้อตามลัคนาราศีนะคะ ของนินก็จะเป็นราศีพิจิกนะ แล้วใครที่ใส่แล้วก็ยังจะช่วยเสริมสร้างเรื่องความโชคดี ความมั่งคั่งเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินให้อุดมสมบูรณ์มั่งคั่งยิ่งขึ้น คนโบราณเชื่อกันว่าหินนิลดำคือตัวแทนของพลังอำนาจ ความคิดสร้างสรรค์ จิตใจที่มั่นคง และอารมณ์ที่สุขุมนุ่มลึกนั่นเอง ใครที่ไปงานศพป่วยง่ายหรือไม่ถูกโฉลกกับงานศพสามารถใส่หินนิลดำนี้เพื่อไปร่วมงานศพได้นะคะทุกคน มันจะช่วยลดภาวะหวาดกลัว ความวิตกกังวลเกี่ยวกับสิ่งที่มองไม่เห็น และไม่ทำให้เกิดการเจ็บป่วยง่ายอีกต่อไป ไม่เพียงแค่นี้นะคะ แต่พลังของหินนิลดำยังช่วยป้องกันเหตุร้ายที่จะเกิดขึ้นกับผู้สวมใส่ได้อีกด้วย โดยเฉพาะเรื่องของอุบัติเหตุ และยิ่งใช้กับหินกลุ่มอื่นนี่ยิ่งเสริมพลังกันไปดียิ่งขึ้นอีกค่ะ เช่น นินจะใช้กับ amethyst black tourmaline หรือว่า selenite หรือว่าหิน clear quartz พวกนี้ค่ะ จะช่วยเสริมดวงกันได้ดีมาก ส่วนตัวนินทุกวันนี้แทบจะเป็นนักสะสมหินคนหนึ่งเลยค่ะ เพราะว่าเขาเป็นพลังงานธรรมชาติที่มันมีพลังงานที่บวก แล้วก็เสริมสร้างให้เรามีพลังงานที่ดีเกิดขึ้นกับชีวิต อย่างนินเองก็คือว่าเป็นโรคหินงอกไปแล้วค่ะ คือเป็นสายมู แต่ไม่ได้มูวัตถุมงคลอย่างอื่น แต่เป็นการมูกับอัญมณีหินธรรมชาติ เพราะเชื่อว่ามันไม่ค่อยมีพลังการปลุกเสกที่ที่มันผิดดวง บางคนใช่ไหมคะ ไปบูชาพระมา พระนั้นเป็นพระผงคุณสมบัติดีเลิศแต่ เราหารู้ไหมว่ามวลสารที่เขาผสมมานั้น มันมีอะไรผสมไปบ้าง บางคนไปบูชาจากหมอผีจากสถานที่ต่างๆ เขาไม่ได้บอกถึงมวลสารให้เรามา รับรู้ในสิ่งสิ่งนั้น สรุปมีส่วนผสมของดินเจ็ดป่าช้า เพื่อให้เราน่ะไปเสพและไปซื้อของของเขา เหมือนกับการป้ายยาเนี่ยแหละค่ะ
เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ตรงจากลูกดวงที่มาดูดวงกับนินเลยนะคะ คือมาดูดวงก็บอกว่าหมอนินนอนไม่ได้เลย ในวันพระวันโกน ดวงออกมาว่าคุณไปรับอะไรมาผิดหรือเปล่า เขาก็บอกไม่ได้ไปรับอะไรจากใครมาเลยนะคะ ก็มีแค่ พระเครื่องที่ไปบูชามาเอง แต่ว่าหลังจากที่ได้พระเครื่องนั้นมาก็รู้สึกว่าเออมันมีเสียงแปลกๆ มันนอนไม่ได้ มันมีเสียงแว่วอยู่ในหู เหมือนมีคนมารบกวนตลอดเวลา ถามไปถามมาสรุปโดนคุณไสยจ้า โดนคุณไสยจากการเช่าพระเครื่องมีอยู่จริงค่ะทุกคน หลังจากเอาพระไปปล่อย คือเอาไปคืนสถานที่เดิมอะค่ะ ทุกอย่างกลับมาปกติ จากที่เคยนอนฝันร้าย หูแว่วเหมือนคนเป็นจิตหลอน เหมือนเห็นภาพหลอน ทุกอย่างหายไป หลังจากนั้นก็คือเข็ดไม่กล้าบูชาอะไรมาผิดๆอีกเลย ถ้าไม่ได้จากพระหรือว่าหลวงพ่อพระเกจิหรืออาจารย์ท่านดังๆจริงๆ คือลูกค้าคนนี้ไม่กล้าไปบูชาของมามั่วอีกเลยค่ะ ใครเคยเจอประสบการณ์ บูชาของขลังมาแล้วเจอดีบ้างคะ?